ครับพบกับผมโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่จะส่งมอบงานนะครับ ทีมช่างเราก็จะเก็บรายละเอียดนะครับทำความสะอาดแล้วก็ปรับพื้นดินนะครับ ให้คุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทุกงานเราก็จะทำเป็นมาตรฐานไว้นะครับ ก็ในส่วนที่ก่อนส่งมอบงานก็เราจะให้ลูกค้ามาตรวจงานแล้วก็ดูความเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบงานทุกครั้งนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับในการสร้างบ้านของเรานะครับอ่า ซึ่งในการตรวจงานนะครับ ผมก็จะมาดูแลนะครับ ทีมช่างว่าเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับ แล้วก็คุณลูกค้ามาก็จะได้พาชมบ้านนะครับ ว่าโอเค เรียบร้อยเป็นที่พอใจ ซึ่งระบบนี้นะครับเราจะทำอยู่ประจำนะครับ โดยที่ผมจะเป็นคนดูแลนะครับ ให้คุณลูกค้าพาดูบ้านเองนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะบ้านสองห้องนอนนะครับ มีระเบียงด้านข้างนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับ พร้อมมุงด้านหน้าบันไดเต็มนะครับ แล้วก็ยังมีมุงด้านข้างนะครับ ที่คุณลูกค้า นะครับให้ทำนะครับเผื่อโอกาสว่าอยากทำห้องครัวด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มุงเต็มตรงด้านข้างเลยนะครับ ซึ่งหลังนี้ก็คือจบเบ็ดเสร็จเลยนะครับ พร้อมต่อเสาพร้อมยกสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็คือพร้อมส่งและก็ติดตั้งให้ลูกค้าที่จังหวัดพะเยานะครับ หรือทุกที่ทั่วประเทศนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะบอกรายละเอียดของคุณลูกค้าว่า งานนะครับที่เราใช้ทั้งหมดก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สีที่เราทำก็จะเป็นสีไม้สักนะครับหลังนี้จะใช้เป็นสีไม้สักนะครับในการทำสีนะครับ แล้วก็ในการพ่นตัวบ้านนะครับ อ่ะ ในส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนที่จะเป็น ตรงบันไดเราก็จะมีการเทปูนให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสาทุกต้นเราก็จะมีการเทปูนนะครับ ให้ ทั้งรากฐานนะครับ ก็คือตั้งแต่ footing นะครับ วางเหล็กตะแกรงนะครับ แล้วก็เทเพื่อความแข็งแรงนะครับ อ่าซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นด้านบันไดนะครับ ที่มุงหลังคานะครับ ก็บอกได้เลยว่านะครับทุกหลังทุกคลิปนะครับ เราก็จะทำตามมาตรฐานของโชคประยูรนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้บ้านที่ถูกใจนะครับ แล้วก็เป็นที่พอใจนะครับ ทุกหลังนะครับ ฝากนะครับติดตามโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทย หรืออยากจะได้บ้านนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ สามารถ add ไลน์นะครับ เป็น ไอ ดี เบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ พบกับผมโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยครับ สวัสดีครับ